พี่เคนคะเป็นไงบ้างคะน้องพัฒนาการตอนนี้
คุณพ่อตอนนี้เป็นไงคะ
โอ้โหพัฒนาการ ผมว่าเร็วมากครับเด็กสมัยนี้เร็วเร็วแบบไม่น่าเชื่อและที่สำคัญน้ำหนักตัวเร็วอย่างไม่น่าเชื่อก็แบบก็เริ่มจริงเริ่มกังวลนิดๆแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้2 เดือน6 โลกว่าแล้วอ่ะ
อืมเกินมาเยอะไหมคะ
ถ้าตามมาตรฐานก็เกินมาจุดๆอยู่ประมาณจุดๆนะครับแต่เขาค่อนข้างจะเป็นเด็กตัวใหญ่จริงๆเขาแรกคลอดเขาตัวใหญ่อยู่แล้ว
คุณหมอว่าไงบ้างคะ
หมอแนะนำอะไรพิเศษไหม
พอดีณวันที่สัมภาษณ์ยังไม่ได้พบคุณหมอเลยแต่จะพบเนี่ยครับประมาณ2 วันต้องไปพบคุณหมอแล้วจะครบเดือนอะไรเงี้ย
คือกินนมแม่อย่างเดียวก็เลยอ้วน
นมแม่100%เลยอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นด้วยน้ำก็ไม่แน่ทานนะครับ
แสดงว่าคือแบบนมเยอะมาก
นมพอสมควรเลยทีเดียวแต่นมคุณแม่เขาค่อนข้างจะข้นๆอ่ะก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นคุณย่าคุณยายบอกว่านมข้นๆแบบเป็นแบบเหมือนแบบสารอาหารเยอะเกินแต่เขาทานก็ทานปกตินะเด็กเด็กอ่อนๆก็ทานกันทุก3 ชั่วโมงอยู่แล้วก็ป้อนทุก3 ชั่วโมง
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ปรับตัวได้ยังคะกับการเลี้ยง
ชินละเดือนแรกนี่แทบตาย <laughs> บอกเลยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆคือเลี้ยงเองคือจะเป็นอย่างนี้ครับกลางวันเนี่ยจะเป็นคุณยายเขาช่วยเลี้ยงกับพี่เลี้ยงกลางคืนเนี่ยจะนอนกับผมกับภรรยาแล้วก็ต้อง แม่จะมีหน้าที่ปั๊มนมส่วนผมจะมีหน้าที่ป้อนเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็เอาเข้านอน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ งานหนักหน่อยแล้วก็ด้วยน้ำหนักเขาเยอะก็ต้องเป็นผมอุ้มอะไรเงี้ย
แล้วคุณพ่อก็คือทำได้ทุกอย่างที่คุณแม่ทำได้
ทำได้มัน ทำจนทำได้ครับเรื่องนี้ไม่มีปัญหาสบายมากรับจ้างเลี้ยงลูกก็ได้ตอนนี้
เนี่ย ช่วยเลี้ยงยังไงบ้างคะ
ครับ
ล้างก้นหรืออะไรไงได้หมด
ทำทุกอย่างยกเว้นให้นมครับ ยกเว้นมีนมให้เขาทานนะครับนั่นเพราะ
อ่า
คือแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเพราะว่าคุณแม่เขาเนี่ยต้องปั๊มนมนะครับเวลาปั๊มนมเนี่ยก็เวลาผู้หญิงให้นมเสร็จปุ๊บก็จะเพลียแล้วล่ะแต่คนที่เป็นคนป้อนคนที่เป็นคนเปลี่ยนแพมเพิร์สคนที่เป็นคนอุ้มนอนเนี่ยเป็นผมหมดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะที่แบบเป็นคุณพ่อเต็มตัวได้เห็นหน้าลูกแล้วแบบ
ความเป็นพ่อยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีนะรู้สึกมีความสุขคือตอนแรกเนี่ยบอกเลยมันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์แรกเนี่ยเหนื่อยแบบเหนื่อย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 ที่สุดในชีวิตเลยผมว่าเหนื่อยกว่าการทำงานทุกอย่างเลยนะคนเป็นพ่อเป็นแม่เข้าใจเลยแต่มันเป็นความเหนื่อยที่แบบมีความสุขมากๆไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อนนะครับเวลาเห็นเขาหลับได้เวลาดูหน้าเขาเวลาเขาหลับมันมีความสุขจริง
พี่เคนอย่างตอนนี้อาการน้องมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะอย่างตอนคลอด
ไม่มีแข็งจริงๆเป็นแข็งแรงมากสิ่งที่เราเป็นห่วงอันเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยครับ เขาแข็งแรงดีทุกอย่างเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาตัวใหญ่เกินไปแค่นั้นเอง
ไม่ได้มีอาการอะไรอย่างที่เหมือนเป็นก่อนหน้านั้น
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีทุกอย่างปกติคือตอนแรกนั้นนั่นเป็นเพราะเขาตัวใหญ่เขาออกมาแล้ว ตัดสายสะดือกลูโคสก็ต่ำในช่วงต้นนั่นคือมันเป็นเอฟเฟกต์มาอยู่แล้วจากการที่แบบเขาขาดอาหารในช่วงต้นทันทีเพราะฉะนั้นเราต้อง โดบให้เขามากยิ่งขึ้นพอโดบมากขึ้นไปตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องแบบเริ่มตัวใหญ่มากใหญ่มากจริงๆ
ตอนนี้ต้องลดน้ำนมไหมคะพี่
ลดไม่ได้อะร้องนี่
ต้องคือรอคำแนะนำจากคุณหมอหรือว่ายังไงคะ
โอ้ยทำใจไม่ได้เหมือนกัน ต้องรออันดับแรกเลยคือต้องปรึกษาคุณหมอก่อนครับ ต้องดูคอมเมนต์จากคุณหมอว่าเป็นยังไงนะครับว่าน้ำหนักตัวเกินไปมากแค่ไหนแล้วก็คือเกินแน่ๆแต่เกินมันอยู่ในส่วนที่อันตรายไหมหรือยังจะสามารถควบคุมหรือปรับลด ปริมาณน้ำนมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
กังวลอะไรไหมคะหรือว่า
ไม่กังวลนะจริงๆสบายๆจริงๆรอเจอคุณหมอกว่าคืออาการหญิงเขาไม่มีอะไรครับเขาเป็นเด็กกินอิ่มนอนหลับเลี้ยงง่ายไม่โยเยไม่อะไรยกเว้นเวลาแบบอารมณ์เสียแค่นั้นเอง
เห็นอย่างนี้จะมีต่อเลยไหมพี่
คงต้องรอทิ้งห่างสักพักนะครับถ้าคิดจะมีครับแต่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เลยว่าตัวเองคิดยังไง จริงก็คือข้อดีของการมีลูกคนเดียวคือเราเต็มที่กับเขาได้ทุกอย่างนะถ้าเกิดมีสองคนเราคิดว่าความรักที่เรามีคงมันต้องแบ่งเป็นสองอะไรเงี้ยไม่รู้นะอันนี้คิดเองวันนึงอาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับความคิดแบบนี้
เขาจะเหงาหรือเปล่าพี่
ไม่น่าเหงานะดูทรงแล้ว <laughs> ไม่เหงาหรอกครับผมเองก็เป็นลูกคนเดียวเหมือนกันนะครับผมก็เติบโตมาด้วยความเป็นลูกคนเดียววันหนึ่งเข้าโรงเรียนมีเพื่อนๆ ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมกับแนทเหรอเห่อพอๆกันนะครับเห่อคนละแบบผมจะเป็นคนที่เห่อแบบเห่อแต่แบบไม่ได้อะไรไม่ค่อยเยอะแยะแต่แนทเขาจะเป็นคนแบบอุปกรณ์เพียบอะจะจัดหนักจัดเต็มอะไรเงี้ย
หน้าเหมือนใครคะตอนนี้
คือพอตาเหมือนแม่ปุ๊บทุกอย่างจะเหมือนแม่ไปหมดเลย <laughs> คือถ้าเรามองภาพเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นเด็กเหมือนเด็กตี๋อะแต่เป็นเด็กตี๋ที่เป็นผิวไม่ขาวมากผิวเป็นแบบผิวสองสีเหมือนผมอะไรเงี้ยแล้วก็มีปากเหมือนผมปากเล็กๆมีลูกคางอะไรเงี้ยโอเค
มีเพื่อนในวงการให้ของเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนของรับขวัญใครยังไงบ้างคะ
เยอะ ก็เยอะมากเพื่อนๆเพื่อนในวงการก็จะจริงๆมีหลายหลายคนเลยนะครับส่วนใหญ่แต่ของยอดฮิตคือแพมเพิร์ส แล้วบอกเลยว่าแพมเพิร์สเนี่ยมันใช้ไม่ได้
อ้าว
คือเพราะว่าเขาบางคนก็ซื้อ newborn มาไง
อ๋อแรกเลย
ทุกวันนี้ใส่ newborn ไม่ได้แล้วนะครับเด็ก2เดือนคือแบบใส่แพมเพิร์ส newborn แล้วมันแน่นเกินไปแล้วเขาต้องขยับเป็นไซส์ S แล้ววันนี้ครับนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะเอาแพมเพิร์สอีกรอบขอเป็นไซส์ S นะฮะทีนี้ <laughs> newborn ใส่ไม่ได้แล้วครับครับ
เออ
พี่เอกการที่เรากลับมาเริ่มรับละครแล้วใครเลี้ยงน้องคะช่วงนี้
ถ้าเป็นช่วงนี้อยู่อย่างสมมติวันนี้มาเช้าอย่างเงี้ยกลางคืนผมต้องเนรเทศตัวเองไปนอนห้องอื่นซะไม่ใช่ห้องนอนนะครับไปนอนห้องอื่น
เพราะไม่งั้นจะนอนไม่ได้
นอนไม่ได้ใช่แล้วก็เอาคุณยายมาช่วยนอนที่ห้องแทนแล้วก็มาดูแลเขาตอนช่วงคืนไม่งั้นนอนไม่พอครับตื่นไม่ได้ ครับ
แบบนี้พอกลับมาทำงานแล้วมันจะมีแบบมีจ้างพี่เลี้ยงหรืออะไรอย่างงี้
งี้จะ
คือเป็นที่ทุกวันนี้ก็มีพี่เลี้ยงครับจ้างพี่เลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือเราไม่ได้ไว้วางใจให้เขาดูแลได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแล้วกลางคืนเป็นเวลาที่พ่อแม่ควรต้องเลี้ยงเองผมแนะนำเลยพ่อแม่มือใหม่หลายๆคนอย่าให้พี่เลี้ยงลูกตลอด24ชั่วโมงลูกจะไม่มีความผูกพันอย่างผมเนี่ยผมมั่นใจว่ายังไงก็ลูกผูกพันกับผมแน่นอนเพราะว่าดูเองมากกว่าพี่เลี้ยงคือแค่ ช่วยทำงานบ้านและช่วยอุ้มในบางครั้งที่เราไม่สะดวกจริงๆแต่ว่า ผมว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่พ่อแม่ควรจะต้องเลี้ยงดูลูกเองนะครับ
ค่ะตอนนี้รับงานมากขึ้นไหมคะเพราะเหมือนต้องปั้นปั๊มเงินให้ลูก
มันเป็นช่วงเพิ่งต่อสัญญามากกว่านะผมว่า <laughs> คือสัญญาหมดช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็เริ่มต่อสัญญาแบบไปเริ่มเมื่อมกราที่ผ่านมาก็ผังโปรแกรมของละครที่จะ ที่ถูกวางให้เล่นในปีนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นพอสมควรครับก็2-3เรื่อง ก็จะทยอยเปิดไปทีละเรื่องเรื่องครับคงจะทราบข่าวกัน
พี่เขตเหมือนเราอายุมากแล้วเราไม่คิดจะเป็นอิสระแล้วค่ะพี่เขต
อิสระคืออะไรครับทุกวันนี้ผมก็เป็นอิสระนะ
รับงานได้ทุกช่อง
ไม่มันคือผมเนี่ย ผมเกิดมาจากช่องอื่นก็จริง แต่ทุกวันนี้ช่อง7ทำให้ผมมีทุกอย่างณวันนี้ที่ผมเป็นนะครับแล้วผมก็ยังคิดว่า เมื่อใดที่ช่องหรือผู้ใหญ่อยากให้ความสำคัญกับตัวผม เมื่อนั้นผมก็ควรจะทำงานในที่ที่ผมพอใจและมีความสุขผมรู้สึกว่าช่อง7เป็นบ้าน
ต่อไปกี่ปี ต่อไปอีก
ต่อไป
3 ปีครับ
ข้อจำกัดยังไงบ้างคะพี่ว่าปีนี้ต้องมีกี่เรื่องอะไรยังไง
คือไม่มีข้อจำกัดจริงๆผมบอกว่านักแสดง ผมใช้ว่านักแสดงนะผมไม่ได้ใช้ว่าเป็นดารา นักแสดง งานจะเป็นยังไงผลงานจะเป็นไงปริมาณงานจะเป็นไงผมว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของนักแสดงนั้นๆมากกว่า ผมเชื่อว่าถ้าเราทำดีทำสิ่งที่ดีอยู่ที่ไหน